ในค่ำคืนที่ทุกคนรอคอยการเผชิญหน้าระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติสิงคโปร์กลับกลายเป็นเกมที่ใครหลายคนไม่อาจคาดคิดได้ล่วงหน้า เพราะแทนที่จะเป็นเกมที่อึดอัดและเต็มไปด้วยความระมัดระวัง กลับกลายเป็นเกมที่เต็มไปด้วยพลัง ความเข้มข้นและเคมีของนักเตะที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างเหลือเชื่อ พลิกคาดเคมีตรงกัน คือคำที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดหลังเกม เพราะ 11 ผู้เล่นชุดนี้ของไทยดูเหมือนจะเข้าใจกันอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายคนยังตั้งคำถามถึงการเลือกผู้เล่นของโค้ชฮัดสัน ว่าทำไมถึงกล้าใช้ผู้เล่นลูกครึ่งหลายคนในเกมที่มีความหมายขนาดนี้ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ความกล้าในวันนี้คือการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของฟุตบอลไทย ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มต้นขึ้น ผู้เล่นทั้ง 11 คนของไทยออกสตาร์ทด้วยจังหวะเกมที่แม่นยำอย่างน่าทึ่ง การเคลื่อนที่การสื่อสารและการจ่ายบอลแต่ละจังหวะดูมีแบบแผน และที่สำคัญคือ เล่นเพื่อกันแอละกัน นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลไทยอยากเห็นมานาน นักเตะไทยในอดีตมักถูกวิจารณ์เรื่องการเล่นแบบแยกส่วน ขาดความต่อเนื่อง แต่ในแมตช์นี้พวกเขากลับแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเกมเหมือนซ้อมกันมาหลายปี ทั้งที่ในความจริงเพิ่งได้ร่วมซ้อมกันเพียงไม่กี่สัปดาห์ ความเข้าใจแบบนี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการวางระบบการจัดเคมีและการเปิดใจรับของผู้เล่นทุกคน ในแนวรับโค้ชเลือกใช้เซนเตอร์คู่ใหม่ที่มีลูกครึ่งเป็นแกนสำคัญ ซึ่งตอนแรกแฟนบอลบางส่วนกังวลว่าพวกเขาจะเข้าใจจังหวะฟุตบอลอาเซียนได้ดีพอหรือไม่ แต่สิ่งที่เห็นคือการเล่นที่นิ่ง มั่นใจและมีพลังการสื่อสารสูงการตัดบอลของพวกเขาช่วยลดแรงกดดันจากแนวรุกสิงคโปร์ที่เน้นความเร็ว และทุกครั้งที่บอลหลุดมาถึงพวกเขาไม่เคยตื่นตระหนกการยืนตำแหน่งแบบมีวินัยทำให้ผู้รักษาประตูแทบไม่ต้องออกแรงมากนัก การอ่านเกมล่วงหน้าการประสานกับฟูลแบ็กทั้งสองข้างอย่างลงตัวทำให้เกมรับไทยดูแน่นและมีระบบมากที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งก็เล่นอย่างโดดเด่น หนึ่งในนั้นเป็นแข้งลูกครึ่งที่เพิ่งได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ไม่นาน แต่กลับแสดงให้เห็นถึงพลังความมั่นใจและความเข้าใจในจังหวะของเกมไทย เขาสามารถวิ่งขึ้นลงตลอด 90 นาทีไม่รู้จักเหนื่อยเติมเกมบุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมหน้าที่ในการช่วยเกมรับ ทุกครั้งที่บอลถูกดันไปข้างหน้า เขาจะสอดขึ้นมาเป็นตัวสนับสนุนได้อย่างถูกจังหวะ เป็นฟูลแบ็กสมัยใหม่ที่มีทั้งพละกำลังและเทคนิคที่ครบเครื่อง ในแดนกลางนี่คือจุดที่หลายคนเห็นได้ชัดว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปอีกขั้น การประสานงานระหว่างมิดฟิลด์ลูกครึ่งและนักเตะไทยแท้เป็นไปอย่างไหลลื่น ความเข้าใจในพื้นที่การเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมการเปิดบอลที่แม่นยำและการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาทำให้เกมรุกของไทยดูอันตรายยกว่าที่เคย การเล่นแบบ one touch pass หรือการจ่ายบอลเร็วแบบจังหวะเดียวเกิดขึ้นหลายครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นในฟุตบอลไทยมาก่อน พวกเขากล้าเล่นกล้าจ่ายและกล้าเสี่ยงในจังหวะที่เหมาะสม การ control จังหวะเกมแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้สิงคโปร์เริ่มตั้งเกมไม่ได้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการใช้ผู้เล่นหมายเลข 10 ซึ่งเป็นนักเตะลูกครึ่งเชื้อสายไทยที่เติบโตในยุโรป เขามีความเข้าใจในเกมที่แตกต่างจากผู้เล่นเอเชียทั่วไป การอ่านช่องว่างการเคลื่อนที่ในพื้นที่ระหว่างกองหลังและมิดฟิลด์ของคู่แข่งทำได้อย่างชาญฉลาด เขาไม่ใช่แค่เพลย์เมเกอร์แต่ยังเป็นผู้จุดประกายให้เกมรุกของไทยลื่นไหล เขารู้ว่าควรจ่ายเมื่อไรควรเลี้ยงเมื่อไรและที่สำคัญคือรู้ว่าควรสร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมตรงไหน การเคลื่อนไหวของเขาทำให้แนวรุกดูมีมิติและยากต่อการจับทาง ซึ่งเป็นเหตุผลที่แฟนบอลไทยหลายคนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละตัวจริงของทีมชาติในอนาคต ด้านแนวรุก 3 ตัวบนคืออีกหนึ่งสิ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ไทยเลือกใช้ผู้เล่นลูกครึ่งถึง 2 คนที่มีทั้งความเร็วและเทคนิคสูง พร้อมกับดาวรุ่งไทยแท้ที่มีความกระหายและความเข้าใจเกมแบบใหม่ การเคลื่อนที่ของพวกเขาทำให้แนวรับสิงคโปร์ต้องปั่นป่วนตลอดเวลา การประสานระหว่างลูกครึ่งที่คุ้นกับจังหวะบอลยุโรปและนักเตะไทยที่เข้าใจสไตล์อาเซียนทำให้เกิดการผสมผสานอย่างลงตัว จังหวะการทำประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกคือภาพสะท้อนของเคมีตรงกัน อย่างแท้จริงเพราะบอลถูกส่งต่อกันเพียงไม่กี่จังหวะก่อนหลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบคม สิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจไม่แพ้ฟอร์มการเล่นคือ ทัศนคติของผู้เล่นลูกครึ่งเหล่านี้ พวกเขาไม่แสดงอาการอวดเก่งหรือเล่นเพื่อตัวเอง แต่กลับเล่นเพื่อทีมเพื่อธงชาติพวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมที่เติบโตในระบบไทย และในทางกลับกันนักเตะไทยเองก็เปิดใจรับพลังและมาตรฐานการเล่นแบบยุโรปเข้ามาเสริมทีม ความต่างทางวัฒนธรรมกลายเป็นจุดแข็งแทนที่จะเป็นปัญหา ทุกคนเล่นด้วยความเข้าใจและเคารพกันในสนาม ภาพที่เห็นคือทีมที่ไม่มีเส้นแบ่งของคำว่าลูกครึ่งหรือไทยแท้อีกต่อไป แฟนบอลในสนามส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่มเมื่อเห็นทีมเล่นกันอย่างมั่นใจ ทุกจังหวะการประสานทุกการวิ่งไล่บอลดูมีพลังและจิตวิญญาณ ทุกคนในทีมเหมือนมีเป้าหมายเดียวกันคือชัยชนะเพื่อประเทศไทย และเมื่อเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้นพร้อมกับสกอร์ที่เป็นใจให้ทีมชาติไทย ความรู้สึกปลื้มปิติได้แผ่ไปทั่วสเตเดียม ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละฟุตบอลทีมชาติที่เรารอคอย หลังเกมฮัดสันให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่แฝงความภูมิใจ เขากล่าวว่าผู้เล่นทุกคนทำได้เกินคาด ไม่ใช่เพราะแท็กติกแต่เพราะความเข้าใจซึ่งกันและกัน เขาเผยว่าตลอดการฝึกซ้อมเขาไม่ได้เน้นแค่เรื่องแท็กติกหรือการจ่ายบอลเท่านั้น แต่เน้นให้ผู้เล่นทุกคนเข้าใจในบทบาทและความเป็นหนึ่งเดียว เพราะฟุตบอลในยุคนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เทคนิค แต่ขึ้นอยู่กับเคมีในทีม และนี่คือสิ่งที่ไทยเริ่มค้นพบในเกมนี้ นักวิจารณ์หลายคนต่างยอมรับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในช่วงปีที่ผ่านมา เพราะไม่เพียงแต่ชนะแต่ยังชนะด้วย สไตล์ที่ชัดเจนมีความเป็นสากลและมีจิตวิญญาณของความร่วมมือการที่ผู้เล่นลูกครึ่ง 4 คนสามารถเข้ามาเติมเต็มทีมได้อย่างลงตัว คือสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆแต่เปิดกว้างให้กับคุณภาพและความตั้งใจ เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ทีมชาติไทยเคยมีผู้เล่นลูกครึ่งหลายคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถกลมกลืนได้อย่างสมบูรณ์ บางคนปรับตัวไม่ได้บางคนไม่เข้าใจจังหวะบอลในอาเซียน แต่ในรุ่นนี้แตกต่างออกไปพวกเขามีทั้งความเป็นมืออาชีพ และความผูกพันกับประเทศไทยอย่างแท้จริง หลายคนพูดภาษาไทยได้เล่นกับความรู้สึกของคนไทย และมีความภูมิใจในธงชาติไทยสิ่งเหล่านี้คือแรงผลักดันให้พวกเขาทุ่มเทในทุกนาทีที่อยู่ในสนาม สิงคโปร์เองก็ไม่ใช่คู่แข่งที่ง่าย พวกเขามีระบบการเล่นที่ชัดเจนและมีผู้เล่นเชื้อสายผสมเช่นกัน แต่ในเกมนี้ความแตกต่างอยู่ที่ ความเข้าใจในเกมร่วมกัน ของฝั่งไทยซึ่งเหนือกว่าทุกระดับการป้องกันที่แน่นการต่อบอลที่แม่นการเล่นเป็นทีมที่ไหลลื่นทำให้สิงคโปร์แทบไม่มีจังหวะยิงตรงกรอบมากนัก และในช่วงท้ายเกมเมื่อสิงคโปร์พยายามดันขึ้นสูง ไทยก็ใช้ความเร็วของแนวรุกลงโทษได้อย่างเจ็บแสบ หลังเกมนักข่าวจากหลายสำนักในอาเซียนต่างพูดถึง ยุคใหม่ของฟุตบอลไทย พวกเขามองว่าทีมชุดนี้มีสมดุลที่ดีที่สุดระหว่างเทคนิคแบบไทยและพละกำลังแบบยุโรป สิ่งที่น่าชื่นชมคือการบริหารจัดการทีมของโค้ชที่สามารถรวมผู้เล่นจากหลากหลายพื้นเพเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เคมีที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากกลับกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้ไทยเหนือชั้นในทุกด้าน แฟนบอลรุ่นใหม่ที่ดูเกมนี้ต่างรู้สึกภูมิใจ หลายคนบอกว่านี่คือ ทีมในฝันที่พวกเขาอยากเห็นมานานทีมที่มีทั้งพลังความเร็วความกล้า และความเข้าใจในเกมที่ทันสมัยความรู้สึกเหล่านี้สะท้อนออกมาผ่านโซเชียลมีเดีย #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยของดีติดเทรนด์อย่างรวดเร็วหลายคนแชร์ภาพลูกครึ่งทั้ง 4 คนพร้อมข้อความว่า เลือดผสมแต่หัวใจไทยแท้ ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจที่ไม่มีขอบเขตของเชื้อชาติ ในอีกมุมหนึ่งนักวิเคราะห์ฟุตบอลระดับเอเชียมองว่าทีมไทยกำลังวางรากฐานสำคัญสู่อนาคต ด้วยการผสมผสานระหว่างเยาวชนและลูกครึ่งที่เติบโตในระบบฟุตบอลยุโรป การฝึกซ้อมแบบเข้มข้นและการยึดหลัก เล่นเป็นทีมก่อนเล่นให้ตัวเอง คือจุดที่ทำให้ไทยเริ่มมีเอกลักษณ์ของตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นเพื่อผลลัพธ์ แต่เป็นทีมที่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนและสวยงาม เมื่อมองไปข้างหน้าเกมนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า การได้เห็น 11 ผู้เล่นที่เคมีเข้ากันขนาดนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มฝันถึงการกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน และไปไกลกว่านั้นในระดับเอเชีย เสียงวิจารณ์ในอดีตที่เคยบอกว่าลูกครึ่งไม่เข้าใจฟุตบอลไทย คงต้องเงียบลงเพราะสิ่งที่เห็นในสนามคือการพิสูจน์ด้วยผลงาน ไม่ใช่คำพูดพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและทำให้ทีมชาติไทยดูแข็งแกร่งขึ้นจริง พลิกคาดจากความกังวลกลายเป็นความหวัง จากคำถามกลายเป็นคำตอบ และจากความแตกต่างกลายเป็นพลังแห่งความสามัคคี ทีมชาติไทยในค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่ผู้ชนะในสนาม แต่เป็นผู้ชนะในใจแฟนบอลทั่วประเทศ เคมีที่ตรงกันของ 11 ผู้เล่น และพลังของ 4 แข้งลูกครึ่งไทยของดีคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย ที่แสดงให้โลกเห็นว่าเมื่อหัวใจรวมเป็นหนึ่งไม่มีสิ่งใดที่ฟุตบอลไทยทำไม่ได้อีกต่อไป